ทีมงานวรธร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา จัดแสดงงานพุทธศิลป์มากที่สุดในโลก สัมผัสประสบการณ์การเดินทางสู่ศิลปะวัฒนธรรมผ่านงานพุทธศิลป์ สร้างสรรค์โดยศิลปินไทยระดับประเทศ โดยความร่วมมือจากทีมวรธ ครูนุ่นนี่วรินทร์จรัสสิริกุลชัย ผู้เป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ ผู้ซึ่งมีความตั้งใจในการต้องการส่งเสริมงานพุทธศิลป์ไทยให้ดังไกลระดับโลก ผนึกกำลังกับพันธมิตรคุณพลอยแกลเลอรี่ตรีทิพย์นิพามณีรัตนธรรม ผู้นำผลงานของศิลปินกว่า หนึ่งร้อย ผลงานมาจัดแสดง คุณแพรคอลเลกชันปุญญวีนรนิธินันท์ผู้นำผลงานจากแบรนด์นีโอแลนด์คลับทอยอาร์ตสัญชาติไทย ผ่านฝีมือศิลปินรุ่นใหม่ทั้งสายศิลป์สายอาร์ตสายมูมาร่วมจัดแสดงครับ
ครูนุ่นนี่นะคะวรินทร์นะคะ บ้านสายมูไฮเทค Mutelugy นะคะ วันนี้ก็มีความตั้งใจในการที่จะจัดงานแสดงพุทธศิลป์นะคะ งาน Buddhist Art Thailand นะคะ สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้นะคะ ที่มีการรวบรวมผลงานพุทธศิลป์กว่า สองร้อย ผลงานนะคะ มาจัดแสดงที่ PaseoPark กาญจนาภิเษกแห่งนี้นะคะ โดยเราจัดนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ แล้วก็ความตั้งใจของคณะทีมงานของเรานะคะ กับพันธมิตรนะคะ ในการที่อยากที่จะผลักดันนะคะ ผลงานพุทธศิลป์นะคะ เพื่อที่จะให้ออกสู่สายตานะคะ ทั้งประชาชนชาวไทย แล้วก็ทั่วโลกนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของงานพระเครื่องในบ้านเราเนี่ยที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยยังมีอีกหนึ่งผลงานที่อยากแนะนำให้ทุกท่านเนี่ย เรียกว่าศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็คือในเรื่องของงานศิลปะที่มีการผสมผสานนะคะนำงานพุทธศิลป์นะคะ มาผสมผสานกับงานศิลปะ แล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านรูปปั้นนะคะ ประติมากรรมต่างๆ แล้วงานพุทธศิลป์เนี่ยยังมีการเรียกว่าปลุกเสกด้วยนะคะ ก็คือมีทั้งความมงคล มีทั้งความเป็นอาร์ตค่ะ ก็เลยเกิดเป็นงานครั้งนี้ขึ้นมา โดยเราก็ร่วมกับพันธมิตรของเรานะคะ ทางห้าง PaseoPark นะคะ แล้วก็คุณพลอยแกลเลอรี่ด้วยนะคะ ในการดูแลนะคะ งานพุทธศิลป์มาจัดแสดงนะคะ เรียกว่าหาชมไม่ได้ที่ไหนเลยเนาะ หาชมได้ที่นี่ครั้งแรกค่ะ
พี่นุนี่คะเห็นว่าภายในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมเลยจะมีการทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีการประกวดด้วยพี่นุนี่ช่วยพูด
ค่ะ ก็ด้วยความที่เราจัดงานเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลย เราก็เลยมองว่าเราจัดเป็นงานประกวดด้วยนะคะ เพราะว่าคุณนุนี่เนี่ยก็อยากส่งเสริมในเรื่องของศิลปินนะคะ ให้เกิดศิลปินหน้าใหม่ๆในวงการ โดยศิลปินนะคะ มีการต้องมีการออกแบบผลงานประติมากรรมผ่านโปรแกรม ทรี ดี นะคะ ซึ่งเรียกว่าตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ยการออกแบบด้วย ทรี ดี งานพุทธศิลป์เนี่ยได้รับการแพร่หลายมาก แต่ในเมืองไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็น้องๆนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยนะคะ ที่เขาเรียนคณะประติมากรรมนะคะ ก็อยากส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้มีพื้นที่แสดงผลงาน หรือคนทั่วไปนะคะ ที่สนใจในการที่อยากจะประกวดผลงาน ก็สามารถที่จะติดตามได้ โดยวันนี้ค่ะ เราเปิดให้มีการลงทะเบียนเป็นวันแรกนะคะ โดยเราจะปิดรับผลงานนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สามารถหาข้อมูลได้นะคะที่เพจ PaseoPark หรือว่าเข้าไปทักไลน์ที่ แอท มูเตลูยี่ ได้นะคะ ก็มีในเรื่องของทั้งเงินรางวัลด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ชนะเนี่ยยังมีโอกาสในการที่จะปั้นผลงานจริงออกมาด้วยนะคะ เรามีโรงหล่อนะคะในการที่จะพร้อมที่จะปั้นผลงานของผู้ชนะด้วยค่ะ
ในส่วนของทางพลอยแกลเลอรี่ล่ะคะได้มาร่วมงานกับพี่นนนี่ในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็เป็นการท้าทายด้วย เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเลย ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่เราได้นำผลงานมากขนาดนี้มาจัดแสดงก็ใช้เวลาเป็นเดือนทั้งวันทั้งคืนอยู่ค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่างานของเรา
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs>
งานของเราค่อนข้างวิจิตรแล้วก็ค่อนข้าง sensitive แล้วก็มีเอกลักษณ์กิมมิคเฉพาะงานของศิลปินของแต่ละท่านนะคะ ก็ค่อนข้างมีการดูแลที่ค่อนข้างละเอียดมาก ก็เรียกได้ว่า challenge ที่ยิ่งใหญ่มากอลังมาก พอเรามาจัดก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นเกียรติให้น้องๆศิลปินหน้าใหม่ทั้งทั้งยุคยุคต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยท่านก็สนับสนุนเด็กรุ่นใหม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มหาลัยต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นมศิลปากร หรือเพาะช่างต่างๆ เขาก็เปิดรับเด็กนักเรียนที่เป็นโปรแกรม ทรี ดี Art แล้วนะคะ เราก็ได้สนับสนุนเด็กๆนะคะ ให้เปิดโปรแกรมให้ให้ทำงานโปรแกรม ทรี ดี Art ขึ้นมาเป็นงานพุทธศิลป์จริงๆ แล้วก็มีการจำหน่ายแล้วมีรายได้เข้าหาน้องจริงๆ
ใช่
แล้วก็ได้รับความนิยมจริงๆนะคะ เราก็เลยมีการจัดกิจกรรมในการประกวดเพิ่มด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่น้องๆที่สนใจหรือว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบในงาน ทรี ดี ที่เคยปั้นอยากเรียนปั้นอะไรเงี้ยก็มาสอบถามเราได้
อืม
เราก็เปิดใจรับหมดนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ทำให้พลอยเนี่ยได้ให้น้องๆที่เขาไม่เคยได้แสดงผลงาน เขาได้แสดงผลงาน วันนี้น้องๆเขาก็มาก็ค่อนข้างดีใจเป็นอย่างมาก
ใช่
ก็ขอบคุณทางห้างพาซิโอกาญจนามากๆที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาโชว์ผลงาน แล้วก็งานศิลปินระดับบนที่เราหาไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปินแห่งชาติ งานหม่อม หรือว่าเป็นงานที่เป็น ทรี ดี ระดับศิลปินอาวุโสที่ไม่มีแล้ว rare item นะคะ ได้มาโชว์ในงานครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทางห้างมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พี่พลอยค่ะถ้าเกิดอยากจะให้ยกตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์หรือไคลแม็กซ์ของงานพุทธศิลป์ในวัน้นี้
โอ
คืออยาก
ไฮ
ชิ้นไหน
จะยกตัวอย่างอันไหนคะ
ไฮไลท์หรือไคลแม็กเนี่ยหาไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกอย่างของเราเนี่ย rare item หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยว่าคนไหนไฮไลท์เพราะไฮไลท์หมดทุกชิ้นงานจริงๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นงานของกรมตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นที่นี่ที่เดียวที่นำมาจัดแสดงได้นะคะ เป็นของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือไม่ก็จะเป็นงานของอาจารย์ที่ทำถวายวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าได้รับความนิยมของต่างชาติเป็นอย่างมากนะคะ จากองค์ละแค่แบบสองแสนขึ้นไป สองสามล้านก็มี ก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นศิลปะการปิดทองลงยาโดยช่างครูไทยที่เป็นจบจากเพาะช่องโดยจบจากเพาะช่างโดยตรง แล้วก็เป็นงานศิลปะที่ปิดทองลงยาชั้นครูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ บางบางงานเนี่ยเป็นงานน้ำฤกษ์แบบหนึ่ง หนึ่งชิ้นเท่านั้นก็มาจัดแสดงที่นี่มูลค่าห้าล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ ยกตัวอย่างไม่ได้จริงๆเลยค่ะ คือเด่นทุกงานจริงๆ ต้องให้ทุกท่านเนี่ยมามาชมเองที่พาซิโอกาญจนาจริงๆค่ะ
ในส่วนของทางพาซิโอเองล่ะคะได้แบบมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับและเป็นเกียรติที่แบบว่ามีพันธมิตรดีๆ ที่มาช่วยกันจัดงานงานนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ต้องการว่าอยากจะให้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมไทย แล้วก็พุทธศาสนาของไทยเนี่ยไปคู่กันด้วยนะครับ ให้ชาวต่างชาติ ให้ชาวโลกได้รู้ว่าเมืองไทยก็มีดี นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ และเป็นเกียรติมาก
ในส่วนของอาจารย์ป่าล่ะคะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ
มาใกล้ๆหน่อยไหมคะ
ก็อยากเชิญชวนครับ เพราะว่าผมว่าหาโอกาสยากนะครับ ผมในฐานะของคนที่รักในเทวศิลป์อยู่แล้ว แล้วก็พุทธศิลป์อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราได้เห็นงานมาเยอะนะครับ แต่ว่างานนี้มันคือแบบ best of the best คือสุดในสุดจริง
จริงจริงค่ะจริง
ๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือคุณจะไปหาดูงานศิลปินที่ไหนมารวมกันขนาดนี้มันมันยากมากนะครับ
ไม่ได้ ใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมันเป็นงานที่แบบในโลกเนี้ยมันเพิ่งจะจัดแบบเนี้ยคืองานที่มารวมกัน คือรวมพลังของสายเทพแล้วก็พุทธะด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็อย่างที่บอกผมมาในตัวแทนของ True กับ ดี แท็ก มีเรื่องของพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยมา support ทุกคนด้วยในหนึ่งเดือนที่เราจะอยู่กันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมานะครับ ผมเรียนเชิญเลย เพราะว่า คนต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออะไรตรงนี้หลั่งไหลเข้ามาด้วยพุทธศิลป์เทวศิลป์นะครับเราก็ต้องเห็นคุณค่าของงานของเราให้มากขึ้น
ใช่
แล้ว present ออกไปตรงนี้ผมว่าตรงนี้คือจุดขายที่แข็งแรง แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตด้วย ก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ ตลอดหนึ่งเดือนที่ห้างพาซิโอครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมงาน
คุณจักรจันทร์
ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มางานในวันนี้นะคะ ในงานพุทธศิลป์และเทวศิลป์แต่ละองค์เมื่อกี้ที่ได้เดินชมนะคะ คือสวยงามแล้วก็วิจิตรทุกองค์เลยนะคะ อยากก็อยากให้เชิญชวนทุกทุกท่านนะคะ ประชาชนทุกท่านให้มาร่วมชมงานตลอดทั้งเดือนนี้ด้วยนะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการและจัดเป็นครั้งแรกนะคะ
ก็ จะอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมงานศิลปะ ที่จะหาค่อนข้างหายากนะครับ จะชมศิลปะให้สนุกก็ลองมาชมดูว่าความวิจิตรบรรจงมันเป็นอย่างไร ศิลปินแต่ละท่านที่รังสรรค์ผลงานขึ้นมาเนี่ยมีแนวคิดอะไรบ้าง ขั้นตอนวิธีการทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการชมศิลปะแบบนี้จะมีความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับ และเราก็ยัง รับรู้ความเป็นไทยของเรานะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดก่อกำเนิดขึ้นได้อย่างไร ก็อยากเรียนเชิญนะครับให้ทุกท่านเนี่ยลองมาหาเวลานะครับ เพราะว่า สถานที่จัดงานที่นี่ก็จัดเป็นระยะเวลาหลายวันอยู่ ลองมาชมกันนะครับที่พาซิโอกาญจนาภิเษกนะครับ ก็น่าจะที่จอดรถก็สะดวกนะครับ แล้วก็อาหารการกินก็เยอะอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็เดี๋ยวขอปิดท้ายนิดนึงนะคะก็สำหรับงานประกวดนะคะศิลปินที่มาเป็นกรรมการตัดสินนะคะก็คืออาจารย์ดรคิว Jeerawutผู้ช่วยนำผลนี่ก็ชนะรางวัลระดับโลกในเรื่องของการประกวดทีดีแล้วดังนั้นเนี่ยน้องๆสามารถที่จะ มาเรียกว่ามาเวิร์กช็อปกับตัวจริงของโลกได้เลยนะคะที่นี่แล้วก็ยังมีบูธนะคะจากอาร์ตี้นะคะเป็นเจ้าแม่กาลีนะคะเรียกว่าเป็นซุ้มใหญ่มากๆให้ทุกท่านเข้ามาสักการะใครที่เป็นสายนะคะเจ้าแม่กาลีนะคะนับถือองค์ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสักการะได้เรียกว่าย่อเทวาลัยย่อยๆไว้ที่นี่เลยแล้วก็มีซุ้มดูดวงด้วยนะคะแล้วก็วางเบอร์มงคลที่คุณนุนี่บอกไปสามารถชมงาน Toy Art ซึ่งตอนนี้งาน Toy Art ที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆก็เข้ามาชมได้คุณนุนี่ก็ยกมาไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งงานของมูก็สามารถเข้ามาได้ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับงาน Buddhist Art Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ